มาเริ่มต้นข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ กับป๋าเทพนั่นเองทำธุรกิจหลายอย่างเลย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะล่าสุดเตรียมที่จะเปิดธุรกิจใหม่อีกหนึ่งอย่างแล้วค่ะ
อืม
หลังจากเจอมรสุมจากการทำธุรกิจนะคะทำให้เป็นหนี้เป็นสินมากมาย จนเคยออกปากว่าถอดใจแล้วค่ะ แต่ล่าสุดนะคะตลกรุ่นเก่าอย่างป๋าเทพโพงามได้จัดงานเชิญสื่อร่วมงานเปิดตัวธุรกิจใหม่ ใช้ชื่อว่าขั้นเทพกระทะปิ้งย่างนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าอยากขอลองจับธุรกิจแนวใหม่ๆดูบ้าง พอถามถึงเรื่องการลงทุนนะคะป๋าก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยตัวเองไม่ได้ลงทุนเป็นเงินค่ะ แต่ใช้ชื่อแล้วก็ลงแรงเอา ส่วนคนที่ลงเงินจริงๆเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบในตัวของป๋านะคะ จนอยากจะร่วมงานด้วย เชื่อว่าธุรกิจครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดี และไม่หวั่นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
แปดสิบครับ
โอ้เด็กกว่านะเพชรอีกนะ
เฮ้ยปัญหาก็ป๋าก็ไม่กลัวเพราะว่ามันมันเป็นปัญหาก็สามารถจะเกิดได้ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ก็เราทำไประหว่างที่เราไปเนี่ยเราเดินไปก็เอาไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรก็เราก็แก้ไขไปตรงนั้นเลยอะไรเงี้ย
เขาอยากช่วยเราหรือเขาเป็นแฟนคลับหรือว่าไงฮะถึงเขาชวนเรา
เขาก็ไม่รู้เขาก็เขาก็บอกเขาดูป๋ามานานแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วอย่างเขาก็อยากจะทำตรงนี้ขึ้นมาเขาก็เลย ไม่รู้เขาปรึกษาป๋าก็เอ้ยมันก็ดีนะว่ามันเป็นทางใหม่ของเราอะ ว่าเราไม่เคยมาทางนี้แต่ว่าเออมาลองดูซิว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเท่าไหร่ก็เกิด
ป่าแล้วในเรื่องของรายได้ส่วนแบ่งครับในเมื่อป่าไม่ได้ใช้เงินลงทุนแล้วจะแบ่งกันอะไรยังไงครับ
มันคุ้มค่ามันเลยมี
ก็ก็โอเคแหละเขาก็เขาก็ให้ให้เกียรติเรา
อืม
เขาก็ให้เกียรติเราก็เรียกว่าพอพอได้อะไรเงี้ยฮะ
อ่ะก็นี่แหละค่ะเป็นความรู้สึกของป๋านะคะ ส่วนเรื่องหนี้สินที่เหลืออยู่ตอนนี้ป๋าเทพก็บอกว่าตอนนี้ทยอยหาเงินมาปลดหนี้ ซึ่งล่าสุดเพิ่งบอกว่าขายบ้านที่ศาลายาไป และคิดว่าจะขอออกมาเช่าบ้านอยู่ไปก่อน ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไป แล้วก็ค่อยซื้อบ้านหลังใหม่อีกครั้งยังไม่สายค่ะ
ก็ไม่รู้ใช้นี่ครับไปก่อนป๋าว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อไม่รู้เช่าบ้านไปก่อนเมื่อไหร่ คือมีตังค์จริงค่อยเอา
อืม
โอ้ยกูทั้งชีวิตก็ไม่หมดหรอกกูดูดูดูแล้ว
ทำไมมันเหลือเยอะมากเลยป่ะ
ไม่ตอนนี้ก็เหลือก็ไม่มากแล้วห้าหกล้านบาท
แล้วตอนนี้ป่าไปอยู่ไหนยังไงครับ
ตอนนี้ยังอยู่บ้านเก่าอยู่ไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายออกเพราะว่าเขาจะ
ยังไม่โอน
เขาจะมาโอนวันที่ยี่สิบสองฮะ
อ๋อแล้วเตรียมไปอยู่ไหนยังไง
ยี่สิบสองนี้ ก็ยังไม่รู้เนี่ยยังเป็นสัมภเวสีอยู่แต่ถ้าเกิดไว้ยังมองอยู่ก็จะไปทางไหนดีวะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มาหาเช่าแถวนี้ก่อนเพราะอยู่ใกล้ที่ทำงานเรา
ที่ไทยยังไม่พอนะคะ ตอนนี้ป๋าเทพยังเตรียมโครงการส่งออกร้านหมูกระทะของตัวเองไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ
ในป่าจะมีห้องนักข่าวมีห้องนักแสดง
เราขอเป็นกำลังใจให้เลย
เดี๋ยวจะแวะไปทานเนาะ
ใช่ค่ะชอบมาก
นะคะถ้าทานจะบรรยากาศดีด้วยนะคะช่วงหน้าหนาวๆแบบนี้ใครอยากจะสนใจลองไปทานก็ไปอุดหนุนป๋าเทพได้ค่ะ
อืม